จากคนที่เป็น introvert สู่คนที่มานั่งอยู่ตรงนี้ได้ครับทำได้อย่างไร วันนี้จะมาเล่าให้คุณฟังครับ เพียงไม่กี่นาทีที่คุณตั้งใจฟังคลิปนี้ จนจบคลิปนี้นะครับ ท่านจะได้รับแรงบันดาลใจและกำลังใจไปอีกเยอะมากๆครับ เชื่อไหมครับว่าผมมาจากคนที่ไม่ได้เข้าสู่สังคม ไม่ชอบเจอผู้คน ไม่ชอบไปพบปะสังสรรค์กับเพื่อนร่วมรุ่นเพื่อนที่ทำงาน เพื่อนที่อยู่ในมหาลัย หรือใครก็ตามมาก่อน ไม่ชอบโพสต์โซเชียลใครเป็นเหมือนกันบ้างครับทุกคนมีโซเชียลก็จริงไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่าทาง YouTube หรือใดๆก็ตามที่เป็นโซเชียลมีเดียแต่ไม่ชอบที่จะโพสต์เรื่องราวชีวิตอะไรออกไป ใครเป็นเหมือนกันบ้างไหมครับ ผมเคยเป็นอย่างนั้นมาก่อนย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 4 ปีที่ผ่านมาครับ เพราะเป็นคนที่ไม่อยากที่จะให้ผู้คนรู้ว่าเราอยู่ที่ไหนทำอะไร และอยู่ในสถานะแบบไหนอยู่ คือไม่อยากให้ผู้คนได้รู้ในเรื่องราวชีวิตของเราเลยแม้กระทั่งคนรอบตัวญาติพี่น้องนะครับ หรือใครก็ตาม คือไม่อยากที่จะให้ใครมารู้เรื่องราวชีวิตของเรา คุณผู้ฟังเคยเป็นเหมือนกันไหมครับ แต่เมื่อมันเกิดเหตุการณ์ในชีวิตบางอย่างเกิดขึ้นครับ เมื่อประมาณ 4 ปีที่ผ่านมา ผมได้มาเริ่มต้นในการก้าวเข้ามาสู่การทำธุรกิจออนไลน์ครับ นั่นคือการทำเกี่ยวกับธุรกิจอาหารเสริมครับ ก็เลยมีโอกาสได้รู้เทคนิคนี้ครับ นั่นคือการที่เราอันดับแรกครับทุกคนแยกเฟซส่วนตัวกับเฟซธุรกิจครับ ผมได้แยกเฟซธุรกิจกับเฟซส่วนตัวออกมาเป็น 2 อัน อันนึงเป็นเฟซเก่าที่ใช้งานอยู่ประจำ อีกอันนึงเป็นเฟซใหม่ที่เป็นเฟซสำหรับธุรกิจอย่างเดียวเลย และได้สร้างตัวตนใหม่ขึ้นมา โดยที่ไม่ได้เพิ่มเพื่อนที่อยู่ใน Facebook อันเดิมครับ ผมเริ่มจากตรงนั้นก่อน เพื่อสร้างตัวตนคนใหม่ของเราขึ้นมา คุณผู้ฟังพอจะตามทันไหมครับ และเมื่อเราเริ่มที่จะมีตัวตนคนใหม่ โดยที่ไม่ได้เพิ่มเพื่อนที่อยู่ใน Facebook เดิมเลย ไม่มีใครรู้จักเราในตัวตนคนใหม่ แต่ยังใช้ชื่อเดิมนะทุกคน แต่แค่ไม่ได้แอดเพื่อนเพิ่มเพื่อนที่เป็น เพื่อนที่อยู่ใน Facebook เดิม ที่เป็นคนรู้จักเราเลย เอาแต่คนใหม่ๆนะครับ กับเพื่อนที่อยู่ในธุรกิจที่เราทำอยู่เท่านั้นเลยครับ ทีนี้มันก็เริ่มมีคนรู้จักเราในอีกเฟซหนึ่งเฟซธุรกิจเพิ่มขึ้น ทีนี้พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น เราเริ่มที่จะเปิดโลกมากขึ้น เปิดโอกาสกับผู้คนที่เราไม่รู้จักมากขึ้น นี่เป็นจุดเล็กๆที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับผม ได้ไปเจอโลกภายนอก ได้ออกสู่โลกภายนอกของตัวเองว่า จริงๆยังมีผู้คนอีกมากมายที่เขายังอยากรู้จัก และยังอยากเรียนรู้ยังอยากทักทายเราอยู่เหมือนกัน ไม่ใช่แค่จากเพื่อน จากคนที่ทำงาน หรือจากคนในมหาลัยครับ หรือคนรอบข้างเราก็ตาม แต่เรายังมีอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาอยากที่จะเรียนรู้หรือรู้จักเราอยู่เช่นกัน เมื่อทำธุรกิจมาช่วงหนึ่ง เริ่มที่จะเข้าใจโลกมากขึ้น เปิดโอกาสต่อโลกภายนอกมากขึ้น ทีนี้หัวใจข้างในครับ มันเริ่มที่จะเปิดออก จากเมื่อก่อนนี่คือปิด ไม่อยากให้ใครรับรู้เรื่องราวชีวิตของเราเลย แต่พอมาทำธุรกิจออนไลน์ มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราเริ่มที่จะเปิดมุมมองใหม่นะครับ เปิดโอกาสใหม่ให้กับผู้คน ยอมที่จะให้ผู้คนได้รู้เรื่องราวในชีวิตของเราบ้างนะครับ มันเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆจากตรงนั้นแหละครับทุกคน ทีนี้อีกส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้ผมกล้าที่จะออกมาเจอโลกภายนอกก็คือว่ามันมีคำพูดหนึ่งทุกคนที่พูดว่า ยิ่งเรากลัวสิ่งไหนมากเท่าไหร่ ให้เราทำสิ่งนั้นทันที ความกลัวจะค่อยๆลดน้อยหายลงไป เกิดเป็นความเคยชินเกิดขึ้น หรือประสบการณ์ที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับ ยิ่งเรากลัวมากเท่าไหร่ ยิ่งต้องทำสิ่งนั้นทันที ถ้าสิ่งนั้นไม่เบียดเบียนใคร มันจะเป็นอย่างนี้ครับทุกคน เมื่อความกลัวสมมุติว่าเรามีประมาณ 100% เมื่อเราลงมือทำอะไรบางอย่างครั้งแรก มันจะเหลือสัก 99% แลกมากับประสบการณ์และความกล้ามากขึ้นอีก 1% มันจะสลับกันแบบนี้เสมอๆทุกคน นี่คือจุดเริ่มต้นของคนที่เขากล้าเอาชนะความกลัวครับ หวังว่าทุกท่านจะเป็นคนหนึ่งในคนนั้นเช่นกันที่ได้มาเจอคลิปนี้แล้วกล้าเอาชนะความกลัวครับ จำไว้ให้ดี ยิ่งกลัวสิ่งไหนมากเท่าไหร่ ยิ่งต้องทำสิ่งนั้นทันทีครับ ถ้าสิ่งนั้นไม่เบียดเบียนใคร โอเคนะครับทุกคนทำได้เลยครับ นั่นเป็นจุดเริ่มต้นแรกครับ ผมก็เลยเริ่มต้นจากการอัดคลิปวิดีโอนะครับ เริ่มการโพสต์ เริ่มอัดคลิปวิดีโอว่ามันเริ่มที่จะเปิดโลกมากขึ้น ก็เริ่มจากการอัดคลิปวิดีโอ ทีนี้มันมาอีกช่วงหนึ่งครับทุกคน ช่วงที่เราจะต้องไลฟ์สดครับ เพื่อเจอผู้คน หลายคนมีความกลัวว่าเวลาที่เราไลฟ์สดเสร็จปุ๊บ เวลาที่เราไปเจอผู้คนทางโลกออนไลน์เสร็จ มันจะมีผู้คนที่เราไม่รู้จักเข้ามา บางคนกังวลใจข้างในว่าเขาจะพูดอย่างไรกับเรา เขาจะตอบสนองกับเราอย่างไรใช่ไหมครับ เขาจะพูดกับเราหรือเปล่า หรือเราเองจะพูดรู้เรื่องหรือเปล่าใช่หรือไม่ เราไม่รู้จะพูดอะไรระหว่างที่เราไลฟ์สดใช่ไหมครับ แม้กระทั่งจะกดปุ่มไลฟ์สดยังไม่กล้าเลย ใครเคยเป็นเหมือนกันบ้าง ผมเคยเป็นคนนั้นมาก่อนว่าจากเอาชนะความกลัวได้ในระดับหนึ่งแล้ว เราจะต้องมาไลฟ์สดเพื่อที่จะโปรโมทนะครับธุรกิจของเรา มันจะไม่ต้องไลฟ์สดทุกคนครับ เพื่อให้มันขยายกลุ่มลูกค้าได้มากขึ้น ก็เลยตัดสินใจครับทุกคนไลฟ์สดในบ่ายวันนั้นจำได้เลยทุกคนครับ ทั้งที่กลัวนะทุกคน ทั้งที่ยังไม่มีความกล้า 100% นะครับ แต่ทำทันที ถ้าสิ่งนั้นไม่เบียดเบียนใคร ตัดสินใจกดปุ่มไลฟ์สดทันทีเลยครับ ก่อนหน้านี้คือมีความกลัวมากนะครับ ใครที่ไม่กล้าไลฟ์สดทุกท่านลองฟังดีๆว่า ก่อนหน้านี้ผมมีความกลัวมากๆ เมื่อย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 3 ปีที่แล้วครับ ไม่กล้าที่จะแม้กระทั่งจะไลฟ์สดครับ แค่มาอัดคลิปนี่ก็แทบจะ ไม่กล้าแล้วทุกคน แต่ก็ต้องทำเพราะทำธุรกิจอยู่ใช่ไหมครับ เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้า แต่มากไปกว่านั้นในช่วงนั้นเริ่มที่จะเป็นช่วงที่หลายๆคนมาไลฟ์สดครับ เราก็เลยต้องก้าวเข้ามาสู่การไลฟ์สดครับทุกคน ตอนนั้นกลัวมากอายมากกลัวว่าอะไรรู้ไหม เขาจะพูดอย่างไรกับเรา เราจะพูดรู้เรื่องหรือเปล่า จะมีคนดูเราไหมนะครับ จะมีคนว่าอะไรเราบ้างนะครับ เราจะพูดอย่างไร มันมีคำถาม เกิดขึ้นในความคิดของเราหมดเลยว่า เราจะทำอย่างไร มันไม่กล้าทุกคน มันมีความกลัวเกิดขึ้นมากมายในความคิดของเรา คุณผู้ฟังเคยเป็นเหมือนกันไหมครับ ทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นทุกคนครับ เมื่อบ่ายวันนั้นผมจำได้เลยว่า ผมตัดสินใจครับ กดปุ่มไลค์ทันทีเลย ช่วงบ่ายวันนั้นเพราะอะไรรู้ไหม ผมเคยเห็นคนมากมายครับ ที่กดปุ่มไลฟ์สด และสร้างสิ่งดีๆ และเป็นประโยชน์ให้กับผู้คนมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโค้ชครูหรือใครก็ตาม ผมเห็นเขาไลฟ์สดตอนนั้นหมดเลยครับทุกคน และแต่ละคนเป็นคนที่มีความกลัวมาก่อนทั้งนั้นเลย แต่เขากล้าเอาชนะความกลัวของตัวเองตั้งแต่ครั้งแรก คนต่างๆเหล่านั้นที่เขาไลฟ์เก่งทุกคนจำไว้เลยว่า เขาไม่ได้เก่งกว่าเรา เขาแค่ ทำมากกว่าเราครับ จำไว้เลยทุกคน นั่นหมายความว่าอะไร เมื่อเราทำเท่ากับเขาหรือมากกว่าเขา เราเองก็เป็นแบบเขาได้เช่นกัน มันต้องมีก้าวแรกก่อนเสมอทุกคน ไม่มีใครที่จะเดินทางจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ด้วยก้าวก้าวเดียวครับ มันต้องมีก้าวแรกก่อนเสมอ ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นก้าวแรกของทุกคนให้กล้าออกมาทำในสิ่งที่ทุกคนอยากจะทำนะครับ ถ้าสิ่งนั้นไม่เบียดเบียนใคร คุณฟังรู้ไหมว่าหลังจากที่ผมตัดสินใจไลฟ์สด ความกลัวมันหายไประดับ 50% เลยทุกคน ที่เราคิดไว้ก่อนหน้านี้ ที่เราคิดวิตกกังวลก่อนหน้านี้ว่ามันจะเป็นแบบนั้นแบบนี้แบบโน้น มันหายไปหมดเลยทุกคน กลับกลายเป็นมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น มีคนมาทักทายเรา มีคนมาคุยเรา จนถึงวันนี้ 3 ปีเต็มๆครับ ที่ผมอยู่ในโลกออนไลน์ จากคนที่เป็น introvert สู่คนคนนี้ได้ หวังว่าท่านจะเป็นคนคนนี้ได้เช่นกัน ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ฟังที่ได้มาดูคลิปนี้และได้แรงบันดาลใจอะไรดีๆกลับไปนะครับ และคุณผู้ฟังล่ะครับ อยากจะทำอะไรบ้าง แต่ไม่กล้าที่จะทำสักที ลองพิมพ์ผ่านคอมเมนต์ตรงนี้มานะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม และกดแชร์ให้กับเพื่อนๆของเราด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ